สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายบ้านเฮาสู่คู่สู่คน มาพ้อกับสาวต่ายคือเก่าพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวต่ายพาพี่พาน้องเฮามากินอาหารอีสานบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องจ้า ซอยจุ๊ แต่ว่ามื้อนี้เป็นซอยจุ้เดิกเด้อพี่น้องเด้อ หยังคือว่าซอยจุ้เดิก โอ้ย น้ำลายแตกพี่น้อง กะเดิกหั้นแหล้ว 2 ทุ่มแล้วพี่น้อง 2 ทุ่มตรงเป๊ะ จุ้เนื้อสดๆ หวานจ๊วยๆ แจ่วขมแซ่บแซ่บพี่น้อง ข้นแฮง แบบโคตรข้นอะ แตงกวา พริก เผ็ดอยู่เด้อพี่น้อง บาง น้ำลำไยจักบาทก่อนเนาะ ลืมข้าวบ่โซ่ดอกพี่น้อง แล้วพี่น้องสิว่าให้ โซ่ดูหลายสาวต่าย มันแซ่บอีหลีพี่น้องจ้า หวานจ๊วยๆ เด็กน้อยอาบน้ำ นาทีทองสาวต่าย ฟ้าวกินก่อน อาบน้ำบาปเด้อพี่น้องเด้อ อาบในอ่างอาบน้ำ พัน คือส่งฟ้าวกินแฮงเนาะ แบบคักบ่แบบ ออกฮ้อนท้องวาบๆ มื้อนี้สาวต่ายว่าสิบ่เฮ็ดคลิปเด้พี่น้องจ๋ามื้อนี้ เราบ่ได้เฮ็ดมา 2 มื้อแล้ว คึดฮอดพี่น้อง เดี๋ยวสิจ่มหาอีกแหละ มื้อนี้บ่มาสาวต่าย หายไปไสสิวะ ยากเฮ็ดเว็บไซต์พี่น้องจ๋า ว่าสิมาบอกข่าวดีพร้อม มีอันน้องๆ น้องๆ FC หลายคนเมสเสจมาหาสาวต่าย เอ้ย หยังบาด เมสเสจมาหาสาวต่ายหลายอยู่ ให้สอนเฮ็ดอัน สอนเฮ็ดอันยูทูบแหน่ สอนเฮ็ดอันเพจแหน่ บางเทื่อก็บ่มีเวลาตอบเนาะ เพราะว่าของแนวนี้มันสิมาตอบสั้นๆ บ่ได้เนาะ มันต้องบอกรายละเอียดยาว บอกแค่ว่าอย่ายอมแพ้เด้อ เฮ็ดไปเรื่อยๆ คนบ่ยอมแพ้เดี๋ยวก็สำเร็จ อย่าถอย มีข่าวดีอิหยังบ่ติ เดี๋ยวสิมาบอก ก่อนสิไปบอก เดี๋ยวขอเว้าว่ายากอิหยังก่อน มื้อนี้คือบ่ได้เฮ็ดคลิป <laughs> ยากเฮ็ดเว็บไซต์พี่น้องจ๋า เว็บไซต์ขายของ อยากมีเว็บไซต์ขายของเป็นของตัวเองนะ ก็เลยไปหาข้อมูล สิไปจ้างเขาเฮ็ด เดี๋ยวเท้าความก่อนเด้อ สิไปจ้างเขาเฮ็ด เขาสิเอานำ 80,000 นะ แบบครบวงจร จ่ายผ่านบัตรเครดิต มีตะกร้าสินค้าอะไรเรียบร้อยหมดทุกอย่าง ห่วย กูก็เซียนคอมพิวเตอร์ผู้หนึ่งตั๊วว่ะ ผู้ใด ย่องเจ้าของ เรื่องมัน มา จับคอมพิวเตอร์มาเฮ็ดเองเลย เบิดมื้อ เด็กน้อยไปโรงเรียนเบิด เฮ็ดเบิดมื้อเลย ภูมิใจเจ้าของเลย เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ประหยัดเงินไป 80,000 บาท แต่ว่าเราก็ต้องเสียเงินเล็กๆน้อยๆอยู่ดีแหละ แต่ว่าบ่ถึงพันดอก บ่ถึง 1,000 บาท ก็ดีกว่าเสีย 80,000 เว้ย <laughs> เฮ็ดเองมีระบบการจ่ายเงินผ่านบัตรเครดิต มีตะกร้าสินค้า ซุอย่าง เป็นไดบัดนี้วะ <laughs> มา คือแซ่บแท้พี่น้อง ชัดอยู่บ่ ชัดเนาะ แจ่วก็แซ่บแซ่บ อ่างก่อนเด้อ บัดนี้งกมาข่าวดีเฮาจ้ะ มีน้องเพิ่นถามมาหลายหลาย เฮ็ดยูทูบจั่งใด เฮ็ดเพจจั่งใด Wait, mommy, 5 minutes. ขออีก 5 นาทีเด้อพี่น้อง คือสิบ่ผ่านก็เลยไปเอาขึ้นอ่างอาบน้ำละ เรียบร้อย กินอย่างสบายใจแล้ว บ่ต้องฟ้าวแล้ว เว้าถึงใดละบ่ เว้าถึงว่า น้องๆ น้องๆ พี่ๆ ผู้ใด ผู้ใดสนใจ อยากมาร่วมงานกับสาวต่าย สาวต่ายกลับบ้านปีใหม่ ติดต่อมาได้นะคะ ผู้อยากเฮ็ดยูทูบ ผู้อยากเฮ็ดแฟนเพจนะ มาเป็นทีมงานเดียวกัน มาซอยกันเฮ็ดยูทูบนี่แหละ มาพูดตามตรงอะ อยากมีคนมาซอยเฮ็ดวิดีโอ เฮ็ดถือกล้องถือหยัง เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซอยเกี่ยวกับยูทูบ เกี่ยวกับแฟนเพจนี่ล่ะ เพราะว่า สาวต่ายบ่ได้จ้าง แต่ว่าสิให้ค่าตอบแทนคือความรู้ จะสอนเฮ็ด จะสอนช่องทางวิธีเฮ็ดขายของออนไลน์ สอนตั้ง สอนเฮ็ดอันเว็บไซต์ เว็บไซต์ขายของ แถมมาอยู่นำกัน มาเฮ็ดยูทูบนำกันอีก ผู้ใดมีช่องยูทูบอยู่แล้ว ก็สิเป็นการดีเลยแหละ ก็สิได้โปรโมทช่องยูทูบเจ้าของ รับรองว่ามีคนไปตามแน่นอน สอนเฮ็ดเพจ เพจเฟซบุ๊ก สอนหาเงินออนไลน์ สอนทุกอย่างที่สาวต่ายรู้แหละ อยากรู้หยัง อยากรู้หยัง คันรู้ คันสาวต่ายฮู้ก็สิสอนให้เบิด บ่ปิดบังนะคะ ผู้ใดสนใจ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย มาเลย ว่างมาเลยเด้อ ติดต่อหลังไมค์ค่ะ แจ่วก็เบิด กรอบคัก แจ่วก็เบิด เนื้อก็เบิด อู้ น้ำลำไยก็เบิด จักคนนี่ก็สิเบิดคือกัน เบิดไฟ วินมองๆ อยู่เนาะ อู้ อิ่มจนจุกเลย บ่ได้กินข้าวเบิดมื้อ ยาก ยากแต่นำเว็บไซต์ตัวเดียว <laughs> เฮ็ดแล้วแล้วก็ซวกไปแล้วพี่น้องจ๋า เบิด ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามรับชมสาวต่าย ขอให้มีความสุขหลายๆ เด้อ ขอโทษขออภัยคลิปนี้ เว้าหลายใหญ่ห่างคัก ไปแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบายจ้ะ